ให้น้องร้องท่อนฮุกอย่างเดียวเลย
อืม
แล้วเราก็ร้องท่อน
เปลี่ยนไหม
โอ้โห
โอ้โห
เคาะไหมเคาะ
เฮ้
อุ้ยขายแล้วนี่
พี่เราดูผมเอานะ
ไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์
มีอะไรบ้าง
อ่า
โยกไหมเยอะแล้วท่อนก็เป็น A B
เนี่ยให้ไป
คีย์พี่ แล้วท่อนเป็น A
อ่าแดนเซอร์ตามผมเลยอ่า
เข้ากับเพลงมากครับ
แล้วท่อนฮุก
มันไหม
ท่อนฮุก A B แบบ
เต้นตามพี่แล้วกัน
A B ครับแบบขึ้นลง
A B C D
โอเค
เอาพี่
ลองลองท่อนฮุกเอามีไม้ตัวเดียวเหรอ
เออเอามา
ไม่เยอะนะ
เขาร้องเขาร้องกันปากเปล่าเขาก็ดังมากแล้ว
พัง หนาว
โอ้โหแล้วกีตาร์เจ๋งเว้ย
อันนี้พัง ใครพกไม้มาบ้างเจ๊พกไม้มาบ้าง
ว่าถึงเวลาต้องไป
โอ้ของจริง
อ๋อ
แต่จริง
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลเฮียละคะ
นี่ไง
ไหน
น้องเขาร้อง
เล่นก่อนเล่นต่อ ลืมไปก่อนเวอร์ชันล็อกอ่ะ
เอาดิ
ไม่ใช่ล็อกพี่
แล้วเปล่าวะ
ครับ
ท่าน
ท่านล็อก
ล็อกพิเศษไปเลยปะ เออให้มันมีความแตกต่าง
เอาเอาเอาแล้วปกติว่าได้ครับ
เออ Big Mountain Big Mountain Big Mountain
วันนี้จะบอกแล้วที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่มีเธอ
Big Mountain Big Mountain
จะทนเอาไว้แต่เข้าใจรักฉัน ไม่ต้องยอมให้เธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเจอหมดตลาดกับตนอนมันยังคงเริ่มเลิกคิดถึงเธอทุกคืนใจมันให้ทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงต้องฉัน
จะลองเต้นใช่ไหมฮะ
ทนแทบไม่ไหว
ให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอ
อยากขอร้องอยู่ไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลงรักฉันไหมอีกครั้ง
ยาว
จำความรักดีๆที่เรามีให้แก่กันเหมือนฝันฉันประทับใจ ดีๆที่เรามีให้แก่กันเหมือนฝันฉันประทับใจฉันจะจำทุกเม็ดจะเก็บทุกอนู เธอที่ และยังเป็นห่วงกันมันทำให้ฉันเพ้อเจ้อ ทนแทบไม่
ช่วยร้องหน่อยครับ
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ
ยังไงฮะ
และเป็นสิ่งเดียวที่อยาก
ขอให้เธอทำ Let's go ลืมลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อน ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน
จะได้ร่วมรักฉันไหมอีกครั้ง
โอ้โห
ที่อยากคอยเธอทำ และเป็นสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอร้องดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน โปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะ รู้แล้วที่ชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหว แม้ต้องการแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน เบี้ยวไปเบี้ยวมา
เออ
จะเล่นได้เหรอครับ
เอา backing track เลยใคร ตีไม่ได้
ตัดออกตัดเหลือแต่แรปอย่างเดียวเลย เขาตัดปุ๊บหายหมดเลย
ตั้งแต่เล่นมานี่เขินสุดเลยนะ
คือจริงๆเรารู้ว่าน้องร้องเก่งทุกคนไงแล้วพวกเราไม่ใช่แบบว่า
ใช่
คนที่ร้องเพลงเก่งเลยสักคนแต่ว่า ทุกครั้งที่แสดงมันคือเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์เรื่องของ อย่างที่บอกเรื่องของ feel ทั้งนั้นเลยอะ
ผมผมภาษาอังกฤษ attitude ใช่ไหม
attitude
attitude
แปลว่าอะไรวะ
เอาอะไรวะ
Attitude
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 attitude ไม่ใช่ครับใช่อะแล้วทำไมต้องพูดออกไมค์ครับ ทำอย่างกับตลก
เรื่องเป็นนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเรื่องอารมณ์ผมว่าเดี๋ยวผมก็จะกลับไปคงต้องรอดูพวกน้องๆในวีคหน้าแล้วว่า ใครจะมีอารมณ์มากที่สุด ไม่ใช่ไม่ใช่อารมณ์ในการเล่นเลยสิใครจะเออ feeling ได้ที่สุดอะไร
แล้วจะซื้อทำไม
เออซื้อทำไม
อ้าวซื้ออ้าว